ความสุขของการเล่นตอน fix เลนก็คือการได้เล่นเลนที่ชอบ
แต่จริงๆแล้วเล่น roam เราจะเล่นตอนไหนก็ได้ค่ะ เพราะจะเหลือให้เราแค่ตำแหน่งเดียว
ตั้งแต่ Roxie เราปรับ buff มาสารภาพเลยว่าหยิบมาแทบจะทุกตา
จริงๆเป็นเพราะก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าตัว Roxie เนี่ยมันเล่นยากมาตลอด
พอ buff มาก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
เกมนี้จะมาเริ่มเดินที่เลนกลางเหมือนเดิมมาช่วย mage เคลียร์จากนั้นก็จะมาแย่งปูกัน ก็เหมือนเล่น carry เวลาตีนกนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดได้ก็การันตีแล้วว่าเกมนี้จะชนะ เมจ roam ทีมตรงข้ามก็คือซีซีหนามากแถมยังมีวีราที่ burst ชุดเดียวหาย ยังโชคดีที่เราหนีรอดมาได้นะคะเลยกลับไปรีก่อน พอเราดู minimap เห็นคริกซี่เดินไปดู buff แดงให้ก็คือรู้เลยว่าคนนี้ดู map เป็น บางคนเห็นแค่การเดินแล้วก็การเปิดไฟของเขาเนี่ยก็รู้แล้วนะคะ ว่าคนนั้นเขาเก่งหรือไม่เก่ง อย่าไปตัดสินกันที่แรงเยอะค่ะ เพราะว่าบางคนแรงน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นจริง ๆ ก็เยอะ หรือบางคนแค่แรงเยอะเพราะเล่นบ่อยอะไรเงี้ยเราเปิดมังกรรอป่าเลยนะคะแล้วเราก็สวดมนต์ให้ฉี่ที่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราไปช่วยนะสำหรับเราเนี่ย object สำคัญรองมาจากการตีป้อม จากนั้นลงมาช่วย mage เคลียร์กลางค่ะเราว่าจะโซนพุ่มดีที่เราอยู่ด้วยเราเห็นบัตเตอร์ไฟเดินเข้าพุ่มมา จะทำให้ mage เราไม่โดนดักกลางแม่น้ำนะคะวีล่ามึง flick อะไรอะเราก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเดินมาเติมฉี่ที่เลนล่างตรงนี้ถ้า flick จับโดนสองตัวนี้โคตรเท่แต่ว่าระยะมันสั้นลงก็เลยได้แค่ตัวเดียว แต่ฉี่ก็ตามไปเก็บโบบารอนมาได้เรียบร้อยอยู่ดี บอกเลยว่า offlane ของเราเกมนี้สู้ชีวิตมากทุกตัวคือมาเยือน
ป่ากับ mage พอเกิดมาแล้วก็รีบมาเติมเลย
ฉี่บอกกูแทบจะไม่ใช่ offlane แล้วเนี่ยกูแทบจะเป็นเลน carry
วอขาดเกิดมายังไม่ทันได้ฟาร์มปามือใส่วีราแล้วก็ไปเก็บเรียบร้อย จากนั้นเขาก็ฟาร์มขึ้นบนค่ะไปรุมโจ๊กเกอร์อยู่กับเอลซูส่วนเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ว่าจะคัดสามตัวนี้ไม่ให้ไปเติมโจ๊กเกอร์มันอยู่แค่ตัวเดียวน่าจะเก็บได้สบายๆ จังหวะที่ตกใจอยู่เอลสูบอกว่าโจ๊กเกอร์เขากดแข็งนะคะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้วอลขาดของเราตุยในป้อม ส่วนเราก็มีคริกซี่เนี่ยแหละค่ะคอยช่วย จากนั้นเราก็ว่าจะมุ่งหน้าไปเลนล่างนะคะ เพื่อจะไปโซนให้ carry เราจะได้เอาป้อมล่าง นี่เดี๋ยวจะเข้าไปยืนรอในพุ่มนี้นะคะ เป็นพุ่มประจำรอจนกว่า carry ฝั่งตรงข้ามจะแหลมนะคะ แล้วก็ค่อยจับ แต่ด้วยความที่จับตอน เอช พี เขาเต็มอะมันก็ปิด damage ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องถอยต่อ
เลนกลางเราเหมือนจะบวกกันอีกแล้ว ก็เรียบร้อยเก็บวีล่ามาได้
แล้ววอค่ะก็พิมพ์มาว่าเปิดตาเถอะ เราก็เก็บคำพูดนี้ไว้ในใจก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสให้เราได้ตีป้อมเผื่อใครยังไม่อัปเดตนะคะ Roxie สามารถเผาป้อมได้แล้วด้วยพอได้ป้อมเราก็ถอยกลับมานะคะ พร้อมกับเปลี่ยนของ roam ให้กับวอค่ะ
ถึงแม้ว่าทีมเราจะมีเอลสูอยู่แล้วก็เถอะ
เพราะบางครั้งมันก็เผลอกดซื้อตามเซตมาด้วย
จริงๆ บางเกมเนี่ยเราก็เปลี่ยนของ roam ได้ถึง สาม ชิ้นเลยนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลา อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเปลี่ยนของ roam ตามใจทีมเรารู้สึกว่าทีมมาเล่นดีขึ้นจริงๆเว้ย เราก็เลยฟังนะคะ แล้วก็เอออยากได้อะไรก็ให้บอกมาเราจะเปลี่ยนให้อะไรอย่างนี้
และตอนนี้รูปทรงเกมเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ wave ตกประมาณ สอง wave wave กลางเนี่ยยังดูดีอยู่ ก็อาจจะต้องแบ่งคนนะคะ เพื่อไปเคลียร์ vanguard ก่อนที่จะมาเข้า fight เดี๋ยวว่าตรงนี้นะคะ เหมือนภาพเดิมๆเลยอะฝั่งตรงข้ามชอบอะไรเลนกลางมากขนาดนี้ก็ไม่รู้ และนี่ก็เป็นโอกาสดีให้ทีมเราเก็บ roam ฝั่งตรงข้ามไปได้ก่อน
ส่วนวอลขาดปามือโดนเท่านั้นแหละแม่งขึ้นมาไปเลย คือการที่เราเดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรได้หรอกนะคะ คือเราไม่มี skill ทุกคนก็เห็น เราเดินเข้ามาด้วยเพื่อแสดงถึงความเหมือนมีน้ำใจ แบบเออเนี่ยมึงเข้าไปใน fight กูก็ตามแล้วนะ จะได้ไม่บ่นอีก เหมือนตอนที่เขาบอกให้เปลี่ยนของ roam อะไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำบอกให้เปลี่ยนเฉยเลย ใครบอก RoV เล่นง่ายไม่ได้สู้แค่กับทีมตรงข้ามนะ สู้กับทีมตัวเองด้วยเนี่ยออบจง object อะไรเงี้ยก็ต้องเอาเอง ช่วงระหว่างที่กำลังเดินโซนเห็นกบมาด้านหลัง เห็นปะมันก็มีแบบเอลสูอะแต่เราก็กดเปิดไปอย่างนั้นแหละค่ะทีมจะได้ไม่บ่นแล้วก็ตัวนั้นแหละใกล้ๆเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งตัว สถานการณ์ทีมเราตอนนี้ขึ้นบ้านเขาไม่ได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์เร็วมาก เปลี่ยนใจถอยกลับมาเอา Dark Slayer ก่อนนะคะเล่นเกมเนี้ยแค่ไม่ทะเลาะกันในทีมเราก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วก็เรียบร้อยทีมเราได้ Dark มาแล้วเราก็ว่าจะไปเดินเปิด
เสร็จ
map ดูบนดูกลางอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอจะเดาใจฉี่ได้ค่ะ ว่าเขาจะมาปิดโบบารอน คือแม่งเข้าไปก่อนแล้วไง แต่เราเห็นแบบคนเยอะทำอะไรไม่ได้นะคะ เราต้องกด ulti จับกบไว้ก่อนจริงๆฉี่เขาก็คงออกได้แหละ
จริง
แต่นี่ดันเสนอหน้าเข้าไปช่วยเขา เรียบร้อยไปแบบฟรีๆ เกิดมาใหม่ยังไม่ทันไรมอง minimap เห็นทีมเรากำลังจะเปิด fight กันที่เลนกลางอีกแล้วพยายามรีบวิ่งไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ทันวอลขาดตุยไปก่อน ภาพซ้ำปะเนี่ยภาพเดิมเลยกูอยู่ตรงกลางอีกแล้ว แต่สถานการณ์ไม่เหมือนเดิมทีมตรงข้ามยืนแบบนี้ทำให้เราจับได้ สอง ตัวพร้อมกับเก็บวีราแล้วก็โบบารอนมาได้เรียบร้อยขอให้โรมได้หายใจหายคอบ้างนะคะ
ขอ
ตอนนี้เราก็จะแยกไปทำ wave ก่อนที่จะมาโซนหลัง God Slayer ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดแล้ว ช่วงระหว่างที่กำลังลังเลว่าจะเปิดจับมันเลยดีไหม พอเราเห็นคริกซี่ยกโดนเราก็จับเลยละกัน เปิดโลมาเนี่ยแหละจะได้ไม่มีตัวทำจังหวะ แล้วความจริงก็คือเรายังมี skill หนึ่งแล้วก็แทงได้นิดหน่อย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามจะประเคน ulti ทุกตัวมาให้เราขนาดนี้ โอ้โห ทีมกูที่เหลือถ้าเข้าไปถ้ายังจะตุยอีกไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะนั้นฝั่งตรงข้ามก็โดนเก็บเรียบร้อยไปเลยทีเดียวสี่ตัว
จาก
เหลือเวลาแค่ตัวเดียวทีมเราก็พร้อมใจยัดใส่ทุก skill เลย เราก็เรียบร้อยบวกเยอะๆมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ แต่ให้บวกตอนพร้อมหรือว่าตอนที่เพื่อนพร้อมจะช่วยเหลือดีกว่า เกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ แล้วก็เป็นดาวที่ แปด ของเรา และ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ก็เป็นของ Roxie นั่นเอง จริงๆมันเป็นตัวได้ M ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็เล่นง่ายด้วยเพียงแต่ว่าจะต้องรอจังหวะเวลาหน่อย ไม่ใช่ตัวที่แบบพร้อมบวกตลอดเวลา
เธอมัน commander เอง เธอให้มัน <laughs> แต่มันดู map เป็นนะ เก่งนะเว้ย